ถึงเวลามื้ออาหารแล้ว เบลลี่เบลลี่นั่งดีๆ เดี๋ยวเฟิร์นเอาให้ เดี๋ยวเฟิร์นเตรียมอาหารอยู่เห็นไหม ดูดูพี่เขายังนั่งเลยตรงนั้นเลยน่ะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาอ้วนขึ้นเนี่ย จะทำ ไอ เอฟ ให้เขาอยู่ มีพุงแล้วนะเราน่ะ เบลลี่ต้องรอให้เป็นนะ นี่ของโฟกี้โอเคไหม นี่ของเบลลี่โอเคไหมเน่เน่ ตายตายตาย เบลลี่ เบลลี่อยู่เฉยๆนิ่งๆได้ไหมน่ะดูดูพี่เขายังนั่งตรงนั้นเลย แล้วตัวเองขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะ ฮะเบลลี่ พี่มันจะให้กินอยู่แล้ว เบลลี่ต้องรอ เบลลี่ต้องรอให้ได้เข้าใจไหม เนี่ย ดื้อจะ กรีดออกมาจะกรีดออกมาเป็นภาษาหมาให้มันเข้าใจว่ามันจะดื้อให้มากได้เนาะ เนี่ยพี่เขายังนั่งตัวอ้วนตรงนั้นรอเลยดูนี่ เห็นไหมนั่นอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยนี่มันหมีวะเนี่ย เฮ้ยพบหมีหนึ่งตัวเบลลี่เฮ้ยช่วย ดูดูดูไอเนี่ยตัวเนี้ยมันจะซนมากเลยนะมันจะแบบดูดูหน้าเขา เขาโตขึ้นแล้วนะทุกคน สี่เดือนเกือบเกือบเกือบห้าเดือนแหละ โตขึ้น แล้วก็นิ่งขึ้นฟังขึ้นก็เก่งขึ้น แต่บางทีก็จะไม่นิ่งแต่ว่ามันก็นิ่งขึ้นแหละส่วนน้องส่วนน้องฟุกกี้ก็ประมาณ ห้าเดือน ห้าเดือนแล้วตัวนี้จะ อืมตัวนี้ก็ซนเหมือนกันนะซนจะดื้อรั้นหน่อย โอเคมาเร็วมากิน พร้อมยังพร้อมยังลงมาก่อน เบลลี่มาลงมาก่อนเลยโอเค โอ้ยดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟิร์น ให้ซิดาก่อนนะซิดาก่อนนะโอเคนะ เดี๋ยวเฟิร์นวางแล้วค่อยกินนะ ค่อยๆกินเข้าใจไหม ค่อยกินเข้าใจไหมอ้วน เอาเลย อึช ดูดูดูอันนี้ไม่ใช่วิ วิธีการแข่งกันกินนะทุกคน โอ้กินเร็วมาก ดูพุงโฟกี้ มันใหญ่มากตัวนี้ก็กินเยอะนะแต่ว่า ได้เท่านี้แหละอ้วนได้เท่านี้แหละ ได้ทุกคน บาย